อำเภอเวียงหนองล่อง ยินดีต้อนรับนายสมานกองแก้ว ปลัดจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยจ่าจังหวัดลำพูน ป้องกันจังหวัดลำพูน เสมียนตราจังหวัดลำพูน และคณะตรวจติดตามงานในหน้าที่ปลัดจังหวัด ที่ทำการปกครองจังหวัดลำพูนทุกท่าน ที่ทำการปกครองอำเภอเวียงหนองล่อง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยแปดสิบเก้า หมู่ที่ แปด ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน แบ่งเขตการปกครองเป็น สาม ตำบล ยี่สิบห้า หมู่บ้าน สาม เทศบาล หนึ่ง เทศบาลตำบลหนองล่อง สอง เทศบาลตำบลวังผาง สาม เทศบาลตำบลหนองยวง จำนวนประชากรทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน นับเป็นอำเภอที่มีขนาดเล็กที่สุดในจังหวัดลำพูนและในภาคเหนือ ภายใต้การอำนวยการของนายอเนก ทาศักดิ์ นายอำเภอเวียงหนองล่อง และมีบุคลากรจำนวน ยี่สิบสี่ คนดังนี้ นายชยุทธพล อักเรือน ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง นายวิทยวัฒน์ พิกุลทอง ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง นายธงชัย เรือนศรี ปลัดอำเภอฝ่ายงานปกครอง นายปฏิพัฒน์ แก้วเมืองอานันท์ ปลัดอำเภอฝ่ายงานอำนวยความเป็นธรรมศูนย์ดำรงธรรม นายสุภวัฒน์ อินะ ปลัดอำเภอฝ่ายงานสำนักงานอำเภอ นายภาคภูมิ ใจงอก ปลัดอำเภองานทะเบียนและบัตร นางสาวปราณี ปันปลัดเสมียนตราอำเภอ นายณัฐพงษ์ ณัฐพงษ์สิริ เจ้าหน้าที่ปกครองชำนาญงาน พนักงานราชการจำนวนหนึ่งคน ลูกจ้างสัญญาจ้างจำนวนสี่คน ลูกจ้างกาชาดจำนวนสามคน สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวนห้าคน ลูกจ้างบันทึกข้อมูลยาเสพติดจำนวนหนึ่งคน และแม่บ้านจำนวนหนึ่งคน ผลการดำเนินงานของที่ทำการปกครองอำเภอเวียงหนองล่องดังนี้ การขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไทย คิว เอ็ม อำเภอเวียงหนองล่อง มีครัวเรือนที่พบปัญหา ห้าร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือน เก้าร้อยสิบเอ็ด ปัญหา โดยได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาไปแล้ว ข้อมูลนะ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ แก้ปัญหาแล้ว ห้าร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหก และ แปดร้อยสี่สิบสี่ ปัญหา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกห้า และจะดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไป อำเภอเวียงหนองล่อง ได้บูรณาการร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอเวียงหนองล่อง ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา รวมทั้งการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ได้ร่วมกันทำกิจกรรมทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ เนื่องในวันครบรอบชาตกาล หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปี รำลึก ไหว้สาปารมีครูบาศรีวิชัย ครูบาเจ้าศีลธรรม สนบุญแห่งล้านนา สิริวิชโย ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ เป็นการปฏิบัติตามหลักศาสนา และประเพณีวัฒนธรรม และในปีนี้อำเภอเวียงหนองล่องได้เข้าร่วมขบวนธรรมยาตรา เทศสันตรี วิถีครูบาสู่บุคคลสำคัญของโลก จากโกดังสี่พี่น้อง บ้านปากทางม่วงโตน ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง เคลื่อนขบวนเดินถึงองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่ายาว ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง การขับเคลื่อนการบูรณาการพัฒนาระดับพื้นที่ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โครงการสำคัญ Flagship Project โครงการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้ให้กับประชาชน จากการได้จัดอบรมให้ความรู้พัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้ให้กับประชาชน ระยะกลางน้ำ ซึ่งการดำเนินโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village ครัวเรือนเป้าหมายได้เริ่มสร้างพื้นที่ สร้างแปลงผักในการทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ และลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เพื่อส่งเสริมให้เกิดแปลงเกษตรอินทรีย์ที่มีมาตรฐาน โดยจะดำเนินการขับเคลื่อนในระยะปลายน้ำ คือการแจกเมล็ดพันธุ์ผักให้หลากหลายขึ้น และมากขึ้น วางแผนการสร้างตลาดนัดนำผลผลิตมาจำหน่าย เพื่อสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ต่อไป การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติด ได้มีการลงพื้นที่ติดตามผู้ป่วยเป็นประจำ ได้ติดตามการรับประทานยาบำบัด และตรวจประเมินเกณฑ์ด้านที่อยู่อาศัย และการประกอบอาชีพ ทั้งนี้คณะทำงานได้วางแผนให้ความช่วยเหลือด้านการฟื้นฟูสภาพทางสังคม โดยส่งเสริมการประกอบอาชีพการเลี้ยงปลาและไก่ รวมถึงการเสริมทักษะด้านความรู้ การส่งเสริมการประกอบอาชีพให้แก่ผู้ป่วย สร้างอาชีพในการทำผ้ามัดย้อม ผลิตภัณฑ์ชุมชนตำบลวังผาง โดยกลุ่มมัดย้อมผีบ้า และได้ร่วมบูรณาการร่วมกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรเวียงหนองล่อง บันทึกข้อตกลงให้ความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการดำเนินงานชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล และในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดอบรมโครงการป้องกัน และแก้ไขปัญหาผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงหนองล่อง กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล โดยทำการปลูกต้นไม้และหว่านเมล็ดปอเทือง ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะ บริเวณพื้นที่ว่างด้านหน้าโรงพยาบาลเวียงหนองล่อง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลวังผาง จากกิจกรรมดนตรีจิตอาสา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ผสมผสานเพลงสมัยใหม่ ซึ่งจะดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องต่อไป ที่ทำการปกครองอำเภอเวียงหนองล่อง ได้ส่งเอกสารใบสมัครเพื่อสมัครขอรับการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ผลการตรวจคัดกรองเอกสาร ที่ทำการปกครองอำเภอเวียงหนองล่อง ได้ผ่านการคัดกรองรอบเอกสาร และได้รับการตรวจประเมินณสถานที่ปฏิบัติงานจริง Site Visit จากคณะอนุกรรมตรวจการประเมินการรับรองมาตรฐานการให้บริการ เป็นที่เรียบร้อย โดยจะมุ่งหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป ในส่วนของโครงการอำเภอสวยงามนั้น อำเภอเวียงหนองล่อง ได้ดำเนินการอัปโหลดไฟล์เข้าสู่ระบบอำเภอสวยงามครบทุกตัวชี้วัด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนกำหนดวันสุดท้ายคือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้ว
อำเภอเวียงหนองล่อง พร้อมให้บริการ สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย Change for Good เพื่อประชาชน